The Guitar ครูสอนกีตาร์ของทุกคน สิ่งที่ทำให้ The Guitar ถูกยกให้เป็นครูสอนดนตรีคนแรก เหตุผลสำคัญก็คือ เป็นหนังสือที่สอนให้คนเล่นกีตาร์เป็น ย้อนกลับไปในอดีต การที่ใครสักคนอยากหัดเล่นกีตาร์ไม่ใช่เรื่องง่าย โรงเรียนสอนดนตรียังแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำ สื่อการสอนเหมือนกับการหาขุมทรัพย์ บวกกับสภาพสังคมที่ผู้ปกครองในสมัยนั้นยังไม่ได้มีความคิดเชิงบวกกับการเล่นดนตรี เต้นกินรำกิน วลีอมตะที่เป็นตัวแทนทัศนคติของผู้ใหญ่ที่มองดนตรีในยุคนั้น การจะไปเรียนดนตรีเป็นแค่ฝันเล็กๆ ที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ และแสงเล็กๆ ที่ทำให้ฝันในการเล่นกีตาร์เป็นจริง ก็มีเพียง The Guitar เท่านั้นที่เป็นเสมือนครูสอนกีตาร์ เพราะนอกจากเนื้อเพลงใส่คอร์ดแล้ว The Guitar ยังมีตารางรูปแบบการจับคอร์ดกำกับไว้ในแต่ละเพลง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากทำให้หลายคนเริ่มหัดจับคอร์ดเล่นกีตาร์เป็น กลายเป็นจุดเริ่มต้นในการวางรากฐานหนังสือเพลงอื่น ๆ ที่จะตามมา นอกจากนี้ก็ยังมีคอลัมน์ที่สอนวิธีการเล่นกีตาร์ให้เป็นด้วยตัวเอง คอลัมน์เก่าแก่อย่างมาเล่นกีตาร์กันเถอะ ที่สอนวิธีการดีดแบบสายต่อสาย โน้ตต่อโน้ตให้เข้าใจได้ง่าย คอลัมน์ Mister Guitar ที่มีเรื่องราวของมือกีตาร์ชื่อดัง เพื่อให้รู้แนวคิด แรงบันดาลใจ หรือสำหรับคนที่อยากมีความรู้ในเรื่องของตัวกีตาร์ปรัชนีกีตาร์คอลัมน์ที่เจาะไปที่เรื่องราวของกีตาร์แบบจริงจังในทุกองค์ประกอบ ตั้งแต่ส่วนประกอบของกีตาร์ไปจนถึงวิธีการเล่นกีตาร์ที่ซับซ้อนมากขึ้น เป็นอีกคอลัมน์ที่ช่วยเพิ่มความรู้ให้กับคนที่อยากเล่นกีตาร์ในยุคนั้นเป็นอย่างมาก คอลัมน์ต่างๆ จึงเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นกิมมิคสุดคลาสสิกที่มีเพียง The Guitar จัดทำก็คือ ตารางคอร์ดวงกลม ที่สามารถหมุนหาคอร์ดได้ในทุกคีย์เพลง เพิ่มความรู้ให้กับการเล่นกีตาร์ได้มากขึ้น เป็นอีกหนึ่งไอเทมสำหรับการฝึกกีตาร์ในยุคนั้น 75 ปี Ocean Life ไทยสมุทร present The Legend of the Guitar ฉลองครบรอบ 50 ปี The Guitar กับ 20 ศิลปินดังจาก 3 gen ร่วมแจมบนเวทีเดียวกันแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน 12 ชั่วโมงแห่งความประทับใจกับคอนเสิร์ตที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์รายได้ส่วนหนึ่งมอบให้ศิริราชมูลนิธิร่วมสนับสนุนโดย Ocean Life ไทยสมุทรและเครื่องดื่มตราช้าง